ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา เผยโมเมนต์น่ารักน้องไซอัลบลู เล่นกับเสือจนเสือเผ่น ใจสู้มาก ไม่กลัวเลยสักนิด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่สายแซบที่ต้องบอกว่าตั้งแต่สาวแซบปุ้มปุ้ย พรรณทิพา และนักร้องหนุ่ม วินดูวาน ออกมาประกาศว่าจะไม่เปิดเผยใบหน้าของลูกชายคนแรก น้องไซอัลบลู ลงโซเชียลเพื่อเป็นการเคารพสิทธิเด็กและรักษาความเป็นส่วนตัวให้ลูกจนกว่าลูกจะโตและตัดสินใจเองได้ก็มีทั้งเสียงชื่นชมและประเด็นแซะมองว่าเรื่องเยอะ มาตลอดเมื่อไม่นานมานี้ทางสาวปุ้มปุ้ยก็ได้โพสต์ภาพยอมเปิดหน้าลูกชายสุดที่รัก น้องไซอัลบลู ให้พี่ๆแฟนคลับได้กรี๊ดกับความน่ารักน่าเอ็นดูกันแล้ว พร้อมข้อความระบุว่าเกินใจจะอดทนทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นชม น้องไซลาสกันจำนวนมาก ล่าสุด ปุ้มปุ้ย ได้เผยโมเมนต์น่ารักของลูกชายน้องไซอัลอายุหนึ่งขวบแล้ว ลงบนอินสตาแกรมแอดแพนชเปิดเป็นภาพคลิปน้องไซอัลเล่นกับเสือด้วย พร้อมข้อความระบุว่า แม่แม่ได้รูปเดียว ที่เหลือดูเอาเถิด ถ้าใจสู้เสือก็แค่ดูบุแหละจ้าท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไกลจำนวนมาก อาทิน้องน่ารัก แถม ไม่กลัวเสือด้วย เสือเผ่นมีอยู่จริง แม่เสือสาว พราวเสน่ห์ นี้มันไม่ใช่เสือมันคือแมวกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเป็นต้น